สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเสนอวิธีการ post clip video YouTube นะครับ ผ่านบน webboard ของ discuz ถ้าหากใครสนใจในการ
ก็เหมือนกัน
ในการ post clip video นะครับผมจะสอนวิธีง่ายๆให้วิธีการ post นะครับ กดปุ่ม Emblem ก่อน แล้วเขาจะมี source code มาเพียบเลย เราคลิกขวาเลยครับ แล้ว Copy แล้วกลับที่
ที่ทุกอย่าง
webboard ของ discuz นะครับ
เพื่อมนุษย์เรา
จากนั้นก็ไปที่กระทู้ใหม่
รักมันมากกว่าความถูกต้อง
อ่าตั้งกระทู้ใหม่ แต่ตรงนี้จะไม่มี
ต้องรอการพูดอย่าง
ให้แทรก youtube นะครับ ต้องไปที่ post ขั้นสูงก่อน แล้วก็คุมดำโค้ดของเรากดปุ่ม youtube แล้วก็
ถ้าจะต้องมีคน
post
ก็คงเป็นเราทั้งหมดที่ผิด
อ่า copy หัวข้อ เรากดตั้งกระทู้ เราสักพัก clip video ก็จะขึ้นมาแล้วครับ แค่นี้แหละครับ
ขอบคุณ ที่ว่า
ง่ายๆ